สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเป็นตัว Lenovo ThinkPad ซีรีส์เป็นตัว X วัน Yoga นะครับ มาซ่อมรายการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ แล้วก็แบตเตอรี่เสื่อมด้วยนะครับ นี่ก็ทำการแก้ไขให้ทั้ง สอง ส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวบอร์ด แล้วก็ของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ตัวเครื่องก็กลับมาใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว หน้าจอได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็สามารถ on ได้นะครับ อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของอาการเสียเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของระบบชุด BIOS นะครับ ที่ต้องเขียนค่าใหม่นะครับ โดยใช้เครื่องตัว เอส วี แอล ดี Project ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันสี่แล้วนะฮะ ที่ทำการ แก้ไขตัวบอร์ดของลูกค้าให้นะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอสรุปงานไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากร้าน Smile I T Service ไปด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกัน สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile I T Service ได้เลยนะครับ